สวัสดีค่ะ Jidapa Garden นะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้แนนเข้าสวนมาส่องผักนะคะสำหรับใครที่อยากปลูกผักกินเองนะคะ ก็สามารถเข้ามาศึกษาวิธีการปลูกผักของแนนที่เพจได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น เฟซบุ๊กนะคะ แล้วก็ YouTube นะคะ ทุกคน ตัวนี้โอ้ย มาดู ผักสวยๆกันนะคะ ตัวนี้แนนได้ทำการลงเอาผักสลัดไว้นะคะทุกคน ผักสลัดของแนนจะ ปรับเปลี่ยนการปลูกไป ตามที่เรามีต้นกล้านะคะ แนนลงไปแค่สัปดาห์เดียวทุกคน อันนี้กรีนโอ๊กโตแล้วนะคะ แป๊บเดียวนะคะ หนึ่งสัปดาห์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ที่กำลังสวยก็จะมีมะเขือเทศนะคะกำลังจะออกลูกนะคะ ทุกคน อันนี้แนนเอาต้นกล้าของ